วันนี้เราจะมากางเต็นท์กันนะครับผม กางกันเลยครับ แบบบ้านๆนี่ครับก็ด้านนี้ลง ด้านนี้อยู่ข้างบนนะครับ นี่นะครับ วิธีกางแบบง่ายๆเลยนะ แล้วแต่เราจะหันไปทาง ประมาณนี้ครับ มือใหม่หัดกางครับผม นี่ครับประมาณนี้ ก็จับ นี่ครับจับตามเวลามันปิ้นออกมา นี่ครับ โอเคครับผมหลักการคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยไหมครับ เสร็จครับผม นี่นะครับก็หลังจากที่เรากางเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในเลยนะครับ นี่ครับก็ นี่เป็นข้างหลังนะครับ ก็กว้างนะครับนี่ สามคนเหลือเฟือพอดีเลยนะครับ นี่ครับผมสูงร้อยเจ็ดสิบนะครับ ดูแขนผมครับ นอนนี่ครับ นี่ครับหนึ่งคนอยู่ตรงนี้ครับ เผลอๆสี่ห้าคนได้นะครับเต็นท์นี้ ยอดไปเลยครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมอุปกรณ์การปูที่นอนมาจัดกันเลยนะครับจัดที่นอนนะครับผมเพราะว่าแข็งนะครับต้องหาผ้านุ่มๆมาปูนะครับ โอเคครับ โอเคครับนี่เดี๋ยวเรามาดูสิ่งปูที่นอนที่เราเตรียมไว้ที่เราจะมาปูนะครับ ในการนอนคืนนี้นะครับผม โอเคครับนี่ก็ผืนนี้เป็นผ้าห่มนะครับที่พวกเราห่มกันนะฮะ ผ้านวมค่อนข้างที่จะนุ่มและอุ่นแล้วนู้นครับ นี่ครับก็ส่วนนี้เป็นผ้าปูนะครับปูในเต็นท์เพื่อที่จะให้ความนุ่มนะเวลานอนจะได้สบายนะครับ แล้วก็มีพวกหมอนนะครับนี่ นี่ครับเรามีกันสามคนนะฮะนี่ก็หมอนสามใบครับ โอเคครับนี่ก็มีผ้าห่มอีกผืนผืนเล็กๆนะครับเป็นผืนแบบ จะไม่สำคัญเท่าไหร่ก็เอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะครับ ครับก็หลังจากที่ดูไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปจัดข้างในเต็นท์กันเลยนะครับผม ไปดูกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ปูผ้าที่นอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่จากตอนแรกที่ไม่ได้ปูอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ก็ปูนะเพื่อความนอนที่สบายนะครับ อย่างที่สองก็จะมาเตรียมหมอนกันเลยนะครับ นี่นะครับ หมอนก็เรามีกันสามคนนะครับ ค่อยไปเลือกกันใครจะใช้ไหนนะครับผม นี่ครับ โอเคครับนี่เดี๋ยวเราก็จะนอนกันสามคนนะครับผมนี่ หนึ่งครับสองสาม เรียงครับก็กล้องมืดไม่ชัดยังไงผมก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีเป็นกล้องราคาถูกนะครับผม อย่าซีเรียสนะครับ สอง
ยอมใจครับ
นี่ครับนอนเต็นท์กันเลยครับปีใหม่
โอ้ดู
นี่ผสมโคตรเยอะ ทั้งสองแปดห้าทั้งเปลือกมะนาว
เจียวเจียว
นี่นะครับอาหารปลาครับผมเดี๋ยวเราไปให้กันเลย โอ้ นี่นกมาเต็มเลยครับ มาดูปลาครับมาดูปลาใกล้ๆ ปลาเยอะมากเลย ลองให้นกกินมาดูนะ
เขาไม่ให้ให้กินกับมือนะเขาไม่ให้กินกับมือฝ่าเนาะ
นี่ครับเดี๋ยวหอย ไป นี่ครับนก
เหมือนรู้เนาะ
ปลานิลตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ดูครับ ดูปลานิลนะ ที่ ย่าโมโคราชนะครับตอนนี้ ครับ ตัวนะครับ นี่ครับผม
อย่ามาใกล้
เวลาเราเดินมานกก็จะรู้เลยนะครับว่ามาให้อาหารเขาก็จะบินมาล้อมๆนะครับ นะ มาทำบุญนะครับวันนี้หลังจากปีใหม่นี่ครับ ก็ มีปลาดุก ปลาดุกดิบด้วยนะครับ นี่ โอเคครับหมดแล้วก็มีนกตัวนี้นะครับ นี่นกอะไรไม่รู้นะครับ โอเคครับ ครับตอนนี้เราได้มาถึงที่ห้องน้ำเทอร์มินอลโคราชแล้วนะครับหลังจากที่ไปทำบุญมาก็มาต่อที่นี่เลยนะครับมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ครับผมอยู่ในห้องน้ำเทอร์มินอล เหมือนบ้านหลังที่สองผมเลยนะ ชอบ เยอะค่ะ นี่นะครับผม นี่ครับเหมือนที่ญี่ปุ่นนะครับที่เขาบอกนี่กดตรงนี้มันจะลาดนะครับ โอ้สุดยอดไปเลย นี่นะครับ เทอร์มินอล ทเวนตี้วันโคราชนะครับผม นะครับ
ไม่แล้วค่ะว่า
นี่นะครับผม
ต้องเสียค่าบริการไงถ้าจ่ายกับพี่อ่ะ
รูปปั้นอะไรไม่รู้นะครับ
เสียค่าบริการ
สวยงามมากเลยครับ ดูบัตร ดูบัตรซื้ออาหารหน่อยครับ นี่ครับใบละร้อยนะครับโอเคครับไปซื้ออาหารกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะมาต่อตรงนี้เลยนะครับผม ไปสองเหรียญนะฮะ มาดูกันครับผมต่อยได้เท่าไหร่ ได้ครั้งแรกได้ เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับเหลืออีกหนึ่งครั้ง กดปุ่มนี้ <laughs> เดี๋ยวมันก็จะไหลลงมา ไหลครับ โอเคครับรอบสองผมได้ เก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สถิติคือ เก้าพันเจ็ดร้อย นะครับผมได้ เก้าพันหนึ่งร้อย สุดยอดไปเลย นะครับนี่เป็นกระจกนะ เดี๋ยวเราจะสวัสดีท่านผู้ชม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ